ขอบคุณแปลไทยจากเพจแปลตามใจสายมืดด้วยนะครับ ทำไมผู้ผู้กล้าที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างข้า ต้องมาเจออะไรแบบนี้ โดยไอ้เจ้ามันกากาก เอาละเรียบร้อย มีของขนาดนี้ก็จะแก้ตัวกับพวกในหมู่บ้านได้ ว่าจริงๆแล้วไปเก็บนี่มาจากบึงที่มนุษย์ไม่ไป รูจะดีใจไหมนะ หมู่บ้านโคบอน เซนจะไปไหนหรือ ใคร ไปล่าหน่อยนะ ล่า วันนี้วันพิธีแต่งงานนี่นะ แหมคือ อ่า ไอ้นั่นเองหรือ ได้ได้ใช่ไหม นะ แต่ว่าอย่าสายนะ ให้คนรักรอมันจะไม่ดีนะเออ รู้นะ เซน เอ๊ะ จะไปไหนหรอวันนี้วันจับคู่ครองของพวกเรานะ ลืมแล้วเหรอ รู้รู้ ไม่ลืมหรอกว่าจะไปเดินเล่นหน่อยนะ ด้วยชุดแบบนั้นนะนะ อาจได้มีโอกาสล่าไปในตัวไง งั้นเหรอระวังตัวด้วยนะ เอออืม เป็นข้อแก้ตัวที่ฝืนจังเลยนะ บอกไปตรงๆก็ดีแล้วแท้ๆ หนวกหูหน้า ถึงจะเป็นพิธีแต่ไม่ต้องเข้มขนาดนั้นก็ได้ สบายๆไม่ได้หรอกสำหรับรู้แล้วอยากจะเป็นคู่ที่ดีที่สุดนะ ตั้งแต่เด็กแล้วไม่ว่าอะไรก็จะอยู่คู่กับรูเสมอ ทั้งที่เป็นลูกสาวหัวหน้าหมู่บ้านแต่ก็ยังวิ่งไปทั่ว ซึ่งในพวกเรานั้นถนัดธนูเป็นที่สุด เพื่อที่จะได้อยู่คู่กันกับรู ข้าจึงพยายามอย่างหนักยิ่งกว่าใคร ก่อนที่จะรู้ตัวก็ถูกเรียกว่านักล่าอันดับหนึ่งของหมู่บ้าน และรูเองก็ปรารถนาได้ข้าเป็นคู่ รู ขนน้ำตาลอ่อนอันน่ารักขนปุยของข้า เอ๊ะเอ๊ะ อะไรนะ กลิ่นนี้ เสียงนี้ ไม่หรอกเรื่องแบบนั้น เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ หมู่บ้านมัน รู้ทุกคน แม่ ล็อก มูยุริ ชูเลฮะโอ๊ตทุกคน ถ้าอยู่ก็ตอบหน่อย เซนเซนหรือ ใคร ใคร แม่ล่ะ น้องชายล่ะ ไม่รู้เหมือนกัน หมู่บ้านอยู่ดีก็ถูกโจมตีโดยไม่รู้ตัว ทุกคนกำลังหนีกันอยู่ เจ้าเองก็ด้วย แต่ว่าครอบครัว ยอมแพ้ไปซะเถอะ อย่าลืมที่ตกลงกันไว้สิ ในกรณีที่ถูกโจมตีจะทำการเผาบ้าน และหนีกระจายเพื่อสร้างความสับสน พวกเราถึงขบวนจะอ่อนแอ แต่ถ้าทำอย่างนั้นเผาก็จะไม่ลดไปกว่าครึ่ง ข้าไปแล้วนะ อย่าตายซะล่ะ เฮ้ย แต่ว่านี่มันแปลก ตามที่ตกลง จ-จุดไฟจากข้างในบ้าน มันต้องใช้เวลากว่าไฟจะลามไปทั่ว แต่ว่าทั้งหมดนี่ไหม้จากหลังคา เอ๊ะ คุณลุง ทุกคน เซน ใครทำเรื่องกัน เซน ใครทำเรื่องนี้กัน ไม่รู้ อยู่ดีบ้านมันก็ติดไฟขึ้นมา ยังไงก็ตามไปที่แม่น้ำกัน ตรงนั้นมันยังไม่ไหม้ รีบเข้า เอออืม เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ได้ ทางนั้นมัน เออ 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 เหมือน เหมือนกับการล่ากวาง ปิดล้อมล่อให้หนีได้ ทางเดียว ทุกคน นี่มันกับดัก อย่าไปตรงที่ไม่มีไฟ ทุกคนจะถูกเผากันหมด ศัตรูคือไอ้เจ้าที่คิดอะไรแบบนี้ได้ ทำไงดี แต่ในทางกลับกัน ตรงไหนที่มีไฟ ตรงนั้นก็ยังปลอดภัย มีตรงไหนมีน้ำให้ราดตัวบ้าง อยากน้ำ ขอแค่มีเหลือสักเล็กน้อย อะ อะไรกัน นี่มัน น้ำและของใครสักคน เอ๋ ใคร คนอื่นด้วย ทุกคน เอ่อ ไม่นะ เสียงนี้มัน รู้ เซน ช่วยด้วย ว้า ร้อน ร้อน ทั้งขนทั้งเนื้อไม่หมดแล้ว รู้ ขอให้ปลอดภัยที่เถอะ เอ๊ะ ออกมาได้แล้ว ไฟมันเป็นวง เอ๊ะ ทุกคน เอ๊ะ รู้ เซน อะไร อะไรกัน ยังมีเหลืออีกเหรอเนี่ย เจ้าพวกนี้ ช่างโชคดี ฆ่ามันที่นี่เลยเถอะ มันใกล้ตายอยู่แล้วไม่ใช่งั้นเหรอ ไม่ต้องปานี้ นั่นคือ monster ค่ะ การสงสาร monster มาค้างบางคราวก็มีความคิดแปลกๆดีนะเนี่ย ที่ทำกับรู หรือว่านั่นคือสามัญสำนึกปกติของโลกทางนู้นงั้นเหรอ พวกเจ้า ถอยออกมาจากรูซะ หว่า พอเห็นมีชีวิตอยู่แล้วพูดได้ มันก็ลำบากจังนะ ก็ล่ามาจนถึงขนาดนี้แล้วจะมาบอกเอาป่านนี้ มันก็ ถ้างั้นพวกเราจัดการให้เอง ไม่ต้องหรอก การได้ค่าประสบการณ์ เป็นพื้นฐานของเกมนี่นะ อย่า อย่าเข้ามา อย่าต่อต้านโดยเปล่าประโยชน์จะดีกว่านะ มันจะยิ่งเจ็บปวดกว่าเดิม โอ้ อันตราย สำหรับพวกที่อ่อนแอที่สุด ถือว่าใช้ได้เลยนะ เอ๊ะ ถึงจะเป็นโคบอล แต่ monster ก็คือ monster คงดูถูกไม่ได้นะ หยุด หยุดนะเว้ย ก็บอกแล้วไง เปล่าประโยชน์ เพราะการโจมตีทางกายภาพมันไร้ผลแล้วนะ แต่บอกไปก็คงไม่เข้าใจละมั้ง จะเจ้า เป็นอะไรกัน ฉันชื่อ อิซึมิ โคจิ เพื่อกำจัดจอมมารจึงถูกเรียกมาที่โลกนี้ เอื้อ ผู้กล้าไงล่ะ จัดการในนั่นไปค่าประสบการณ์ก็แทบไม่ขึ้นหรอกนะ เอ๋ ได้เท่าไหร่งั้นหรือ เอ่อ ถ้าจำไม่ผิด ใคร ทุกคน รู้ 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 ร่างกายมัน เออ รู้ เป็น เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่นะ ไม่ รู้ รู้ ทำไมพวกเราต้องมาเจออะไรแบบนี้ ทั้งที่แค่อยากมีชีวิตทุกวันอย่างสงบสุข แค่นั้นเอง ไม่ แบบนี้มัน ไม่เอา อิซึมิโคจิ สิ่งสำคัญ ทุกคนถูกพาไปโดยผู้กล้า กูจะฆ่ามึง กูจะฆ่ามึงให้ได้ ผู้กล้า ปรารถนาการล้างแค้นงั้นหรือ monster ตัวน้อยเอ๋ย เอ๊ะ อะ อะไร ใคร พวกเดียวกับไอ้เจ้าพวกเมื่อกี้หรือ อุ๊บ ดูเหมือนแค่จะยืนก็ยังไม่ไหวเลยนี่ monster ที่อ่อนแอที่สุดโคบอนเอ๋ย เจ้ามัน อะ อะไรกัน ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ใครกัน ฝ่ายที่ถามคือเราต่างหาก เจ้าปรารถนาการล้างแค้นผู้กล้างั้นหรือ เอ๊ะ ก็แล้วมันอะไรกันเล่า ถามแล้วจะทำอะไรได้ ปรากฏตัวออกมาซิ เอ๋อ ได้ เอ๊ะ เจ้า มนุษย์ ขอถามอีกครั้ง เจ้าปรารถนาการล้างแค้นงั้นหรือ แน่นอน ใช่แล้ว จะฆ่าเจ้านั่นที่พาทุกอย่างไป ด้วยการเป็น monster ที่อ่อนแอที่สุดงั้นหรือ ไม่สน พวกเราก็เข้าใจอยู่แล้วว่าอ่อนแอ ถูกพวกมนุษย์ใช้เป็นสนามฝึกการต่อสู้ ถูกใช้เป็นอาหาร ทาส ของ monster ตัวอื่น แต่ว่าเรื่องแบบนั้น ไม่อีกต่อไป ถ้าเช่นนั้นมาเป็นพันธมิตรกับเรา มอบชีวิตให้กับเรา เราเจ้าจะได้พลังไว้ฆ่าผู้กล้า ตกลง ชีวิตของข้า ทั้งหมดเอาไปเลย ดีมาก จากนี้ไปจะเป็นของเรา เพื่อการแลกเปลี่ยนของสาบาน เจ้าจะต่อสู้ในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาของเรา เจ้า เป็นอะไรกัน เรา ซาลิอาเช่ ผู้รับใช้สวรรค์ หนึ่งในเสาหลักของเทพธิดา แม่ ล็อก มูยุริ ชูเรฮะ โอ๊ต ที่มาช้าไป ขอโทษนะ ทุกคนขอให้อยู่อย่างสงบกับแม่นะ เท่านี้ทุกคนในหมู่บ้านก็ รู้ รออีกหน่อยนะ จะไปหาอย่างแน่นอน ฝังศพเสร็จแล้วงั้นหรือ อ่า งั้นก็ฟังเรื่องของเราได้แล้วสิ เอาแล้วต่อจากนี้ผมก็จะเรียกเซนะเป็นไซแทนแล้วกันนะครับ เพราะว่าทางเพจเขาแปลมาแบบนี้นะครับ เอ๋ ได้ยินหรือเปล่า เฮ้ การเมืองเทพมัน ฟังอยู่ แต่ว่าจะให้ตั้งใจฟังง่ายๆได้ยังไงกัน ซาริอา อยู่ดีๆทุกคนก็ถูกฆ่า โรเองก็ด้วย แต่ว่ามีแต่ข้าที่รอด ข้าคนเดียว ทำไมข้า ต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย พวกเราอ่อนแอ แต่การถูกฆ่าอย่างเปล่าประโยชน์เนี่ย มันใช่หรือไง เจ้าพวกนั้นที่มาทำอย่างนี้ ปล่อยให้ทำตามใจได้หรือไง ใจเย็นไซ ก่อนอื่นจะตอบคำถามนั้นให้ก่อนแล้วกัน เอ๊ะ ผู้กล้าที่ถูกส่งมาที่นี่โดยพระเจ้า และจุดประสงค์ของจอมมารที่สร้างเจ้าขึ้นมา เอ๊ะ ก็เพื่อให้ผู้กล้าช่วยโลกนี้จากจอมมาร เป็นเรื่องของการปกป้องผู้คน แต่ว่าทั้งหมดนั่นเป็นเรื่องหลอกลวง หลอกหลอกลวง กล่าวคือตำนานทั้งหมดเป็นเรื่องไร้สาระนั่นเอง การบอกว่าผู้กล้าช่วยโลกนั้นเป็นแค่ข้ออ้าง เป้าหมายจริงๆของพระเจ้าและจอมมารนั้นคือ แย่งชิงทรัพยากรของโลกนี้ เอ๊ะ จอมมารเพิ่มลูกน้องของตนเองและครองโลก พระเจ้าจะให้ผู้รับใช้ของตนเองกำจัดจอมมาร ผู้ชนะจะได้ครองทุกอย่างในโลก พวกเจ้านั้นสำหรับจอมมารและพระเจ้าแล้วเป็นเพียงแค่ของเล่น เอ๊ะ ถ้าถ้างั้นจอมมารกับพระเจ้าสู้กันโดยตรงเลยมันก็เร็วกว่าสิ ไม่ต้องลำบากมาใช้พวกเราก็ได้ไม่ใช่หรือไง แต่ทั้งสองฝ่ายที่ทรงพลังปะทะกันโดยตรง โลกนี้คงจะถูกทำลายและทรัพยากรคงแห้งเหือก ดังนั้นจึงหลีกเลี่ยงโดยการส่งคนของฝั่งตนเองมายังไงล่ะ ถ้างั้นก็ไปใช้ monster ที่แข็งแกร่งกว่านี้ซิ พวกเรามันอ่อนแอไม่มีประโยชน์สักนิด ก็บอกไปแล้วไงว่านี่คือการเล่นของพระเจ้าและจอมมาร สำหรับการเล่นแล้วจำเป็นต้องมีเจ้า รู้ไหมว่าทำไม เพราะเหล่าผู้กล้าจะแข็งแกร่งขึ้นจากการกำจัด monster ไงล่ะ เอ๊ะ monster ถ้ามีแต่แข็งแกร่งแบบที่เจ้าพูด จะเกิดอะไรขึ้นกับผู้กล้าที่ไร้ประสบการณ์กันล่ะ ถ้าถูกฆ่าง่ายๆมันก็เล่นไม่ได้ ก็เป็นอีกด้านที่กลับกัน ดังนั้นก่อนอื่นผู้กล้าต้องต่อสู้กับ monster ที่อ่อนแอ ได้ประสบการณ์ทีละเล็กทีละน้อยจนแข็งแกร่ง ไม่จริงนะ เพื่อการนั้นถึงมีพวกเราอยู่ ใช่ เจ้า ก็แค่สิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างมาเพื่อ เป็นสารอาหารให้ผู้กล้า เอ๊ะ แต่แต่ว่านั่นมัน ถ้าข้าต่อสู้ก็จะแข็งแกร่งขึ้นด้วยสินะ นั่นมันก็ใช่อยู่หรอก จริงหรือ ข้าเก่งเรื่องล่าสัตว์ ถ้าล่ามากมายก็จะแข็งแกร่งขึ้นสินะ เปล่าประโยชน์ ต้องกำจัด monster ถึงจะแข็งแกร่งขึ้น งั้นถ้าข้ากำจัด monster ที่อ่อนกว่าข้าให้เยอะก็จะแข็งแกร่งขึ้น และสักวันหนึ่งเหล่าผู้กล้านั้นก็ด้วย ไม่ monster ที่อ่อนกว่าเจ้า ไม่มี เอ๊ะ โคบอลนั้น เป็น monster ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดย ไม่ว่าใครก็จัดการลงได้ง่ายๆ มองกลับกันก็คือสิ่งมีชีวิตที่จัดการง่ายอย่างโคบอลไม่มีอีกแล้ว พวกเรามีแค่ทำให้ผู้กล้าแข็งแกร่งขึ้น ทั้งแม่ ทั้งล็อก ทั้งโมยุริ ทั้งชูเรฮะ ทั้งโอ๊ต ทั้งไค ทั้งลู ทุกคน เป็นสิ่งมีชีวิตเพื่อให้ถูกฆ่าตั้งแต่แรกแล้ว เอ่อ อะไรกัน งั้น ทำไมถึงมาเลือกวันกากาแบบนี้ นั่นน่ะ เพราะเจ้ามีใจต้องการที่จะฆ่าผู้กล้ายังไงล่ะ หมายหมายความว่ายังไง เราเองก็เหมือนกัน เพราะอยากฆ่าผู้กล้านะสิ เจ้าจะใช้ข้าสู้แทนงั้นหรือ ใช่ สิ่งที่เจ้าพูดมันแปลก ผู้กล้าคือผู้ที่ถูกพระเจ้าส่งมา เจ้าก็พระเจ้าไม่ใช่หรือไง มาบอกอยากฆ่าผู้กล้าเนี่ยมันแปลก อย่ามาล้อเล่นกันนะเฮ้ย ไม่ว่าใคร ก็มีแต่ใช้ข้าเป็นของเล่นไม่ใช่หรือไง พวกเราถูกฆ่าโดยผู้กล้า ใช้เป็นของเล่นของพระเจ้า ไม่ว่าอย่างไหนมันก็เหมือนกัน ถ้ามาเลือกเพราะจะให้เป็นของเล่นแล้วก็ ข้าไม่ต้องการ ไม่ใช่ไซ ใจเย็น เราแตกต่างจากพระเจ้าที่ส่งผู้กล้ามา เรานั้นคิดอยากฆ่าผู้กล้าจริงๆ เพื่อการนั้นพลังของเจ้าเป็นสิ่งจำเป็น ถ้างั้นเจ้าก็ไปฆ่าเองโดยตรงเซ่ ใช้พลังอย่างตอนช่วยข้าจัดการผู้กล้าไปก็ได้ ถ้าอยากฆ่าแล้วก็ไปเลือก monster ที่แข็งแกร่งกว่าข้าเซ่ แค่สนุกจากการดูข้าทรมานเพราะอ่อนแอไม่ใช่หรือไง ไม่ใช่ ถ้าอย่างนั้นก็มีการขัดแย้งกันไปมา ก็รู้ว่าอารมณ์เสีย แต่ใจะเย็นลงหน่อย การที่เราจะทำให้เป้าหมายสำเร็จ ต้องมีผู้ที่ต้องการฆ่าผู้กล้า และนั่นไม่มีใครอื่น ไซ เจ้าเท่านั้น นอกจากนี้เราแตะต้องผู้กล้าโดยตรงไม่ได้ เราถึงต้องการเจ้าไงล่ะ และเจ้า ถ้าไม่มีพลังของเราก็ฆ่าผู้กล้าไม่ได้ เรียกได้ว่าพวกเราลงเรือลำเดียวกันยังไงล่ะ จะทำได้จริงๆหรือ ข้าที่เป็นเหมือนหินข้างทาง ต้องเป็นเจ้าเท่านั้น เอ๊ะ นอกจากนี้เจ้านั้นเหมือนเรายังไงล่ะ เอ๊ะ ไม่มีอะไร หมายถึงความตั้งใจอันแข็งแกร่งที่จะฆ่าผู้กล้าเหมือนกัน และเพื่อที่จะทำให้สำเร็จ จึงต้องมีเรา อะไรแล้วนะ ขนาดนั้นเลย ในตอนนี้คงยังบอกไม่ได้ เอาเป็นว่าเกี่ยวข้องกับพระเจ้าที่ส่งผู้กล้ามาก็แล้วกัน เจ้ายังเชื่อใจไม่ได้ เป็นพระเจ้าแบบแปลกที่อยู่ดีก็มาบอกให้สู้ แต่ว่า จะให้จัดการผู้กล้าคนเดียวก็คงไม่ไหว ดังนั้นพลังของเจ้าเอาไม้ฆ่าทัศเทเซ่ อะ